โดนัทจ๊ะ
ค่ะพี่แก้มมีอะไรคะ
พอดีพี่ฝากทำราคาเพิ่มอีกสามที่นะจ๊ะนี่จ้ะ
รีบมากไหมคะพี่พอดีช่วงบ่ายเรามีธุระกับลูกค้าค่ะ
ไม่รีบจ้ะแต่พี่ขอวันนี้เนาะ โดนัท
ค่ะพี่แก้มวันนี้
โอเคไหมโอเคเนาะเออพี่ขอวันนี้นะโอเคเนาะโอเคพี่ขอวันนี้นะพี่ไม่รีบจ้ะโอเคขอบคุณมากจ้า
วันวันนี้พี่แก้มวันนี้ วันนี้ได้
ไม่เป็นไรรีบทำงานจ้ะพี่ไม่รีบทำไปเรื่อยๆนะโอเควันนี้นะอย่าลืมโอเคโอเค โอเค น่ารักมากดีดี ทำงานเลยจ้ะไม่เป็นไรจ้ะพี่ไม่รีบ วันนี้เนอะโอเคไม่รีบจ้ะทำงานเลยจ้ะเต็มที่สู้ๆ ทำต่อเลยจ้าไม่เป็นไรทำเลย สบายสบาย พี่ไม่รีบ
โอเค
แต่แต่อย่าลืมนะวันนี้นะโอเคนะทันเนาะ
ทันทันค่ะพี่ทัน
ทัน เยี่ยมมาก
นี่ราคานี้มันจะมาจากนี้ ก็จะเหลือหน้าสุดท้ายอีกหน้าหนึ่งใช่ไหม
โอเห็น
โอ๊ย เอาอีกแล้วจ้า
อะไรยังไงไหนเล่าสิเนี่ยหนักกว่าเนี่ย
ก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละสั่งงานจนจะทับหัวตายอยู่แล้ว
หม่อมเรียกเฝ้าแน่ทรงนี้ชัวร์
อย่าเรียกหัวหน้าแบบนั้นสิอีฟ
โอ้ย
นี่รู้ไหมแค่วันนี้วันเดียวอ่ะขอเสนอราคาทั้งสามที่ แล้วของวันนี้พี่ไม่รีบนะจ๊ะโอ้โหจ้าแม่คนไม่รีบ
โดนัทแกก็อย่าพูดแบบนี้สิ การที่หัวหน้าอุตส่าห์ไว้ใจแกทำงานอ่ะก็แปลว่าแกเป็นคนเก่งนะโดนัท
โอ้ยแม่ชีค่ะแม่ชีขนาดนี้งานจะทับหัวตายแล้วค่ะ
อย่าออมค่ะอย่าออมมาค่ะช่วยทำนะคะ
นี่เลย เอาเลยยินดีให้ ไป
ฉันรับคำเดียวนะคะคำเดียวค่ะ
ไม่เอาอีก
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจไม่ว่าหรอ no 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 no
ทุกคนจ๋า พี่โอเคกับงานที่พวกเราส่งมามากเลยทำดีมากเยี่ยมมาก แต่ว่าโดนัทจ๋า เออพอดีอ่ะพี่มีให้เราทำเสนอราคาเพิ่มอีกห้าที่ไหวไหม
ห้าที
ใช่จ้ะห้าที่
ไหวค่ะ
อืม
ไหว
ไหวเนาะโอเค ส่วนน้องอีฟจ๊ะ ของอีฟพี่อยากให้ทำภาษีกับเงินเดือนเนี่ยไวขึ้นหน่อยเพราะว่าพี่จะไม่อยู่ เราโอเคเนาะทำทันไหมโอเคเนาะ
ทันค่ะพี่แก้ม
ไม่ไม่ขอมากไปเนาะได้เนาะได้โอเคได้ เล็กคะ เล็ก
ครับ
ของเล็กอ่ะที่ทำมาโอเคมากเลยดีมากพี่ชอบเลยแต่ว่าพี่ขอเพิ่มอีกสามแบบได้ไหมทำให้พี่หน่อย
ได้ครับ
เออโอเคเนาะ
ได้
ส่วนน้องมะนาวจ๊ะของมะนาวพี่ขอสรุปยอดย้อนหลังสามปีไหวไหม
ได้ค่ะพี่แก้ม
โอเคเก่งมากจ้ะ ทุกคนทำงานกันแบบสบายๆเลยเนาะ อืมพี่ไม่รีบ แต่ขอวันจันทร์ได้ไหม โอเคไหมคะวันจันทร์เนาะ
โอเคค่ะ
ไหวไหมวันจันทร์เนาะวันจันทร์โอเคอืมสบายสบายเลยทันอยู่แล้ว สู้ๆนะจ๊ะ
เฮ้ย มันไหวปะวะน่ะ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย
ไอ้ลงไหมเล็ก
ไหวไหมแก
ไหว
หมอเขาไปเอาแองจี้ที่ไหนทำหนักหนาเนี่ยขยันเกิน
แม่ง หาลูกค้าเก่งที่หนึ่งเลยไม่สนแล้วพวกเราจะทำงานทันไหมอ่ะ
ล่าสุดให้เราตัดงานตอนห้าโมงเย็นน่ะ ให้ส่งตอนเช้า
ถึงว่าสภาพเป็นก็ซอมบี้
ล่าสุด ให้งานเราเพิ่มสามงานแล้วบอกพี่ไม่รีบ
แต่ขอส่งวันศุกร์นะ
อย่านินทาหัวหน้าแบบนี้สิเล็กมันไม่ดีนะ
ไหนๆวันนี้ก็วันศุกร์แล้วเราก็ขนของมานอนออฟฟิศกันไปเลยเอาสารมาหยุดจ้า
เก็บเสื้อผ้าเนาะ
ไปไป
เอาเต็นท์เต็นท์กลางค่ะเต็นท์มากลางหน้าหน้าห้องเลยเต็นท์ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
พี่แก้มครับขออนุญาตนะพี่
อาจ้าว่าไงจ๊ะเล็ก มีอะไรเอ่ย
พอดีว่าผมจะขอลางานครับพี่ผมรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยว่าจะขอลาสักครึ่งวันได้ไหมครับ
ลาได้นะเล็กโอเคลาได้เลยแต่ว่าเนี่ยพอดีมันมีงานอยู่ชิ้นนึงอ่ะเป็นของเพื่อนบอสเพิ่งเข้ามาเลยเราทำออนไลน์ส่งให้พี่ได้ไหมได้
ได้ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาเลยครับคือบริษัทผมทำได้แต่ว่าไม่ทราบว่าพี่จะเอาวันไหนครับ
อ๋อไม่รีบจ้ะพี่ว่าจะชิวๆเลยไม่รีบแต่ขอเป็นเย็นนี้เนาะมีเวลาทำตั้งสี่ห้าชั่วโมงทันแหละ
งั้นผมขอไม่ลาดีกว่าพี่
อ้าวไหวเหรอ
ไหวครับพี่
ลาได้ลาได้เราก็ทำส่งมาให้พี่แล้วกันไม่เป็นไรลาได้เลย
แค่สี่ชั่วโมง ยังไงก็ไหวครับพี่งั้นเดี๋ยวผม
อ๋อไม่ละสรุปไม่ลาแล้ว
ไม่ลานะครับยังไง
โอเคอ่ะอันนี้งานจะเอาไปทำเนาะไว้เนาะ
ไหวครับพี่
โอเค
ได้ครับ
ไม่รีบชิวๆตั้งสี่ชั่วโมงทันอยู่แล้วสู้ๆนะจ๊ะ
ได้ครับสู้ๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอทำงานก่อน
เออสู้ๆสู้ๆทันอยู่แล้วโอเค
ครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
โอเคจ้ะสู้ๆสู้ๆ
สี่ชั่วโมงใครจะทันบ้า ไปแล้วสี่ชั่วโมง
นี่ แกรู้ไหมว่าเมื่อเช้าอ่ะหม่อมมากี่โมง
เจ็บป่ะ
โนจ้า พี เอช อาร์ มาว่านางมาตั้งแต่หกโมง
แรงมาก
ถูกต้อง
เล็กสวยเนี่ย
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะเวลามาแล้ว แต่ได้งานมาเพิ่มต้องส่งตอนเย็นไม่รู้จะให้ลาเพื่ออะไร
เล็กจ้ามาช่วยพี่ยกของไปห้องบอสหน่อยมามาช่วยหน่อยเร็ว
เฮ้ยเล็ก
เล็กว้ายเล็ก เล็กประคองเร็วประคองช่วยประคองอย่าดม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 ประคองไปโต๊ะก่อนเร็วเร็วประคองไปที่โต๊ะเร็วเอาเร็ว
อย่าดมอย่าดม
เร็วเร็วประคองไปโต๊ะก่อน เอาเป็นไรมั่งเอาเอาดมยาก่อนเร็วเร็วเร็วพักพัก ดีขึ้นแล้วเนาะโอเคใช่ไหม
ไหวเนาะ
ไหวเนาะไหวเนาะโอเค ทุกคนจะพี่ขอโทษจริงๆนะพี่ ไม่รู้เลยว่าพี่ให้งานพวกเราหนักไปพี่ขอโทษจริงๆ พี่แค่อยากให้พวกเรามีโปรไฟล์ที่ดีอะต่อไปนี้เดี๋ยวเราปรับการทำงานกันใหม่เนาะเอาใหม่เนาะ
ขอบคุณนะคะที่เข้าใจพวกเรา
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจน้องๆทุกคนเลยเอาเป็นว่างานที่พี่สั่งไว้อะ เปลี่ยนเป็นส่งพรุ่งนี้แทนแล้วกันเนาะไม่รีบโอเคนะ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเป็นเป็นพรุ่งนี้แทน